ก็ได้ทดสอบตัว Servo Motor ของ Toddler นะครับ แต่ตอนนี้เอาบอร์ด Arduino นะครับมา drive ก่อน เพื่อ test ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเรา test สองตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะ ใช้บอร์ดเนี่ยครับในการ drive servo แทน แล้วก็เขียนโค้ดเป็น Basic Stamp นะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็เห็นแล้วลักษณะของ นี่ครับ เวลาหุ่นยนต์เดินตัวนี้มันก็จะพลิกไปพลิกอย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะพลิกไปพลิกซ้ายพลิกขวาไปนะครับ โอ้โอ โอเคครับ เดี๋ยว ต้องต่อ servo อีกตัวหนึ่งตรงนี้ก่อน ตรงตำแหน่งนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นวิธี นะครับของการ พลิกขาของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับในการเดิน เสียงดังดูน่ากลัวมากเลยครับคือเลยนะครับนะครับ ไม่รู้มันฝืดจากตรงส่วนไหนหรือเปล่าต้องหาสเปรย์มาหยอดหน่อยสักหน่อยครับ ให้ลื่นนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวก็จะ ต่ออีกตัวนะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอข้อมูลอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ต่อมอเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ลองหมุนนะครับ ก็ยังคงใช้บอร์ด Arduino test อยู่นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้หมุนแล้วนะครับ หมุนเพียงตัวนี้ตัวเดียว นี่ครับ เวลามันเดินนะครับ ก็มันจะมีการพลิกขาแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็โยกซ้ายโยกขวานะครับ Toddler